โอเค ตอนนี้นะครับ นี่ ตอนนี้คือ
อยู่
อยู่ในรถกำลังจะลงไปข้างล่างนะฮะไปทางไหนดีอะ
ทางไหนก็ได้มั้ง
ไปทางไหนดีอะ
ทางไหนก็ได้มั้ง
โอ้โห จะบอกให้ว่าระหว่างอัดในกล้องแม่งสั่นสุดๆไปเลย
โอเค ลงล่างลงล่าง ไปไปอยู่ข้างนอกแล้ว โอ้โหเสียงเกียร์รถดังจัดเลยเสียงเกียร์รถดังจัดเลยเฮ้ยเดี๋ยว
นี่คือป้ายเนี่ยมีโซนนี่ลานพิธีกับไอ้นี่
มาข้างหน้านี้เป็นไงบ้างฮะโอ้โห ดูครับ ดูครับโอ้โห นี่คือ
อันนี้เครื่องบิน
นี่ไม่บอกไม่รู้เนี่ยคิดว่าเสาเจดีย์พระราม8 เหมือนตรงไหนวะ มันเหมือนเจดีย์พระราม8ตรงไหนวะไหน
อันนี้อัดนิดนึงมันบอกเจดีย์พระราม8
อะไร ไอ้ก็พูดปั่นๆแหละพูดปั่นๆปั่นปั่น ไปบัส3ต่อแถว นี่บัส4บัส3บัส3บัส3นี่ไงบัส3อยู่ด้วยเพื่อ โอเคต้องตั้งแถวกันอีกสินะ
โอเค ขอเกริ่นสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมกันต่อนะครับ ก็คือบริเวณภายนอกที่ผมถ่ายมาตะกี้เนี่ย ผมก็แทบจะไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าบริเวณภายนอกส่วนใหญ่เขาไม่ให้ถ่ายนะครับ ซึ่งกว่าจะได้ถ่ายอีกทีเนี่ยก็นู่นเลยนะครับ ภายในตัวสถานที่เลยนะครับ มาดูซิว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปรับชมกันต่อเลยครับ
ตอนนี้เดินไปมือสั่นไปนะฮะ มันไม่ได้คือมือมันไม่ได้สั่นหรอกนะ กล้องมันสั่นอ่ะ ไปไปไป โว้ It's very good.
แต่มันเกี่ยวล่าสุดเมื่อปีก่อนเนี่ย
โอ้
ใช่ไหมล่ะที่มันมีคนไทยเกี่ยวข้องอ่ะ เพื่อนเลย
โอ้หน้าของคุณเนี่ยจำชื่อไม่ได้ละ
ทางนี้ทางนี้ตัวออกทางนี้ครับอย่าออกทางนู้นนะ หลงนะ
อ๋อทางนี้เหรอ
คุณเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมครับ
เอ้ารู้ได้ไงเนี่ย
รู้ได้ไง ยูทูบเบอร์ใช่ไหมครับ คนรู้ทันเลย เออไปไหนต่อ Exit เนี่ย Exit ข้างบน
โอ้โห ป้ายตรงนั้นก็มี ทำไมไปอ่านบนนั้น
เดินลงใช่ไหม ลงล่างนะ เดินล่างใช่ไหมครับเดี๋ยวขึ้น โอเค ขายที่ 0.5 แคลอรี่ฮะนี่เข้าไปแล้วออก นี่ มีอาณาจักรวิทยาด้วย หงสาวดี บางอันก็คุ้นๆนะบางอันก็
ประตูเปิดเอง
อะไรอ่ะ ประตูเปิดเองเหรอ เมื่อกี้ดูไม่ทันเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันเกิดอะไรขึ้นโอ้ VR เหรอ เอาแล้วอ่ะ เอา
โอ้ VR เหรอ
VR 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 VR
กรีดทำไมอ่ะ
เอาเลยนะโมเอาเลยเอาเลย
เอาดิเอาดิ
เร็ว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 
ยังไงวะ
ไม่รู้
ใครอ่ะ กูเอง
ไอ้นะโมนะโม
โมเดินนี่เดินนี่
ไหนเดินเดิน
ไม่ใช่เดินอย่างนั้น
เดินเดินได้ไอ้เชิงกล้องกู
ฟันยังไงวะ Star Wars Stream นี่ไงเวลาเดินเดินยังไง
ไหน
เขาฟันออปติกหรือฟันศัตรูอ่ะ
เฮ้ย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 อะไรเนี่ย
อ๋อ โอเค เราต้องกดคลิกใช่ไหม ไม่ต้องหรอกก็หมุน เราต้องหมุนไอ้นั่นใช่ไหมตัวเคลื่อน
ไหนเป็นไงบ้าง
มากับซ้าย เออโมถ่ายแล้วด้วย
ฮะ ถ่ายเหรอถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายคลิปเราอ่ะคลิปเรา วิชารับสองดาบ
ส่งมาให้เอาไหม เอาเอา
ถ่ายแล้ว
เอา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 ว้าว
ถ่ายด้วย
เล่นให้สนุกนะครับเล่นให้สนุกนะครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันตายห่าแล้ว
ถ่ายด้วยเหรอถ่ายอ่ะโอ้โหต้องจะถ่ายยังไงเนี่ย มาเราไปอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมยังมีต่อไหม น่าจะมีต่อบอกว่า4ชั้น มีชั้นแรก เป็นไงบ้าง VR นะโมเป็นไงบ้าง <laughs> เออ โอเค โซนต่อไปคือตรงนี้ใช่ไหมฮะ ทางเข้าอีกแล้วนะฮะทางเข้าอีกแล้ว ห้องทุบหม้อ ทุบหม้อยังไงวะ เออ โอเคโอเค เกต อันนี้หม้อจำไม่ได้ช่วงเหตุการณ์ไหนจำไม่ได้
พระเจ้าตากนี่แหละ
เออ พระเจ้าตากเหรอก็เหมือนจะใช่ น่าจะใช่นะพระเจ้าตากอ่ะ หรือว่า พระเจ้าธนบุรีใช่ไหม เออใช่ใช่ใช่ ที่ปรมาจารย์นักรบเลยนะเนี่ย เฮ้ยอยู่ห้องนี้นะถ่ายรูปได้เนี่ยอยู่ไหนก็หมดแล้วอ่ะ พวกน้ำโมไปไหนแล้วอ่ะ น้ำโมนำไปแล้วเหรอ ไหน นี่กรุงโอ้เนี่ยรัตนโกสินทร์เข้าสู่รัชสมัยรัชกาลที่1แล้วดิ ในห้อง9ทับ อ๋อเนี่ยสงครามโคตรตำนานเลยอ่ะ โอ้ มีเกมด้วย คนเขาหายไปไหนครับไม่ไปกันไวยัง ห้องนี้รวย Golden ก็รวยสมชื่อ โอเค ขี้เกียจถ่ายแล้ว นี่ห้องอะไรเนี่ยเฮ้ยวิวสวย
เรื่องผมแดง
โอ้โหมาเป็นอวตารเลย
ดูห้องนี้ดิ
โอ้
ไม่ถ่ายรูปเฮ้ยถ่าย โทษนะ มัน บิว เห็นอะไรไหมเนี่ย เฮ้ย
มาเป็นอวตารเลย
สะท้อน มันสะท้อน
เฮ้ยห้องสะท้อน Ray Tracing
ไม่ได้จริงๆอ่ะมันเป็นกระจก
Ray Tracing นี่มีเงาตัวเองด้วยเนี่ยเงาตากล้องเงาตากล้องเงาตากล้อง โอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะฮะ ห้องเมื่อกี้โคตรสุดยอดอ่ะเนี่ยรัตนโกสินทร์กองสั่นอีกแก ขาทำมาดีไหมเนี่ย ต้องเดินจับขาไปกล้องสั่น <laughs> แล้วเทปก็ยังคงติดหลังเขาอยู่ <laughs> ไปถูกโซนไหมเนี่ยนี่มันทางออกฉุกเฉินเราไปผิดทางแล้วโอ้ นี่เปล่า exit
แต่มันเขียน exit เฉยๆมันไม่มีแบบ
นี่โอ้โห อันนี้เดียว exit อยู่นี่นี่ไง ลงล่างเลยแล้วกันตอนนี้ลงล่างเลย หรือกูต้องไปตัดหน่อยแล้วแม่ง ลำบากคนนี้ดิดอีกชิบหายหรือกูต้องไปแปลเป็น MP4 แม่ง โอ้โหยาวชิบหาย อันนี้ช่วงไหนนี่ไงภาพที่เราเห็นนี่ไง ร5กับรัสเซียนี่ไง อันนี้ภาพศิลปะนะครับไม่ใช่ภาพจริงนะครับ ภาพศิลปะนะครับไม่ใช่ภาพจริงนะ อันนี้มาเป็นโอ้อันนี้น่าจะตัดแบบแนวขยายมั้งมันก็จะวนซ้ำไปเรื่อยๆไม่รู้ทำกันยังไง คอนเทนต์ดีโวเหรอ อะไรวะโทษ นี่ปืน อย่างน้อยก็ยังไม่หนักเท่ากับปืน M124 หรอกครับโอ้โหนโม อ้าวยูทูบเบอร์เหมือนกันนี่ ไหนดูดิ ว้าว ที่นี่ มีลำพูนนะครับ ไหนตรงนี้ ตรงนี้ นี่มีกระบี่ โอ้นี่ไม่บอกไม่รู้คลิปใหม่ครับนะครับเนี่ยโห อัดคลิปเหมือนกันเหรอสงกรานต์ ตรงนี้ตรงนี้ก็เจอนี่หินประจวบนี่บอกจังหวัดด้วยมาจากจังหวัดอะไรครับนี่หินไมครับครับโอ้โหปืนนี้ก็ อัดทีหนึ่งนี่น่าจะสมองหายไปครึ่งซีกนะครับ
อ๋อเนี่ย หมู่บ้านลมเก้า
ตรงนี้ก็โอ้โห
ญี่ปุ่นใช่ไหม
นี่ทหารญี่ปุ่น อันนี้ทหารเกาหลีใต้ปะ
อันนี้ฝรั่งเศสเพราะว่าฝรั่งเศสมันสีน้ำเงิน
อ้าว นี่อันนี้เหมือนทำให้กูนึกถึงทหารเกาหลีใต้เลยนะเนี่ย ที่ใส่ชุด สีดำเนี่ย อันนี้ทหารญี่ปุ่นใช่ไหม
นี่ไงดูจากอาวุธดิเนี่ย ดาบอะไรวะซามูไร
โอ้ดาบซามูไร คาตานะคาตานะ
ถ้ามึงรับต้านหน้ามึงรู้ว่า
คาตานะคาตานะคาตานะ
ดีเว้ย
ดีดีที่นี่ดีที่นี่ดี แล้วก็ติดหน้าเองไปด้วย <laughs> ช่างมันเถอะมันติดอยู่แล้ว ยอมตาย
ไอ้นี่ก็สงครามเกาหลี
เฮ้ยสงครามเกาหลีนี่ไงสงครามเกาหลีนี่ไง นี่เกาหลีใต้นี่
เดี๋ยวถ่ายกูดิ
ถ่ายเหรอได้เดี๋ยวถ่ายให้
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไหนนะมา เดี๋ยวแป๊บโอเค รีบไปรีบไป
วันนี้มันอาวุธด้วยว่ะ
โอ้อะไรอ่ะ
คลังอาวุธสมัย
คลังอาวุธเหรอครับเนี่ย
ดูดิมีอาวุธทุกยุคอะ
โห
ตั้งแต่สมัยร.5
S16 มียังฮะยุคนี้
ร .5 จนถึงปัจจุบันเลยนี่หว่า
ใช่ส่องไว้ดูดิ
เห็นแล้วโอ้โหมี
นี่เนี่ยข้างในเนี่ยข้างในเนี่ย ข้างในเนี่ยอู้เต็มเลย
มีเมลีกับเรน
นโปเลียนก็มีกระบี่ทหาร
เห็นแล้ว
ม้านโปเลียนอ่ะ
เนี่ยเห็นแล้ว
เมลีกับเรน
ดูกระบี่ทหารม้านโปเลียนดิโอ้โหปืนใหญ่ นี่ AK47 ก็มี
อุ้ยติดหน้าอ้าวติดหน้าคน <laughs> ติดหน้าพิธีกรนะครับ จะโดนค่าลิขสิทธิ์ไหมนะครับเนี่ย
เวียดนามเขา
โอ้นี่วิชาป้องกันตัวเหรอครับเนี่ยจากรด ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ อันนี้เป็น จีสัตว์ <laughs> จีสัตว์น้ำมันพระเจ้าแล้วครับพี่จีสัตว์น้ำมันพระเจ้าใจเย็น มาหมดแล้วไหนจะให้ถ่ายรูป เห็นอยากถ่าย ไหน จะถ่ายเหรอเอาได้แป๊บหนึ่ง3 2 1โอเค
เขายิงมาหากู กระบอกปากกระบอก
<laughs> เฮ้ยได้เอาละครับจังหวะนี้นะครับเราก็ได้ออกมาจาก โซนพิพิธภัณฑ์เมื่อกี้แล้วนะครับอันนี้เราก็กลับไปยังที่เดิมนะครับเหมือนที่ส่วนรวมนะครับตอนนี้อยู่ในห้องสมุดนะครับ
สอนอ่ะ
แล้วก็มีคนมาช้อปปิ้งนะครับแต่ว่ากระเป๋าตังค์เนี่ยกูลืมไว้บนรถนะครับ <laughs> โอ้โหมีซื้ออะไรแดกอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวยืมเพื่อนไปก่อนก็ได้ฮะ
นี่ไงลาบูลาบู
โอ้
ไอ้นี่20 บาทซื้อให้เพื่อนเลย
ตามหลอกหลอนว่ะตามหลอกหลอนยัน โอ้ยตามหลอกหลอนยันที่นี่เดี๋ยว นี้ นี่กระเป๋าตังค์นะครับ โอเคไม่อยากถ่ายอะไรเยอะนะครับโอเค ก็โซนร้านซื้อของก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับขายแค่นี้พอนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ฐานต่อไปนะครับ มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีคนไปเป็นส่วนหนึ่ง
ตอนนี้เราก็จะเตรียมตัวไป ไหน
ดีเวอร์
ไปเดนเวอร์กัน
ค่ะ วันนี้ก็จะมา ต่อไปนะคะ vlog ของเราก็จะพาไปดรีมเวิลด์กันค่ะ ทุกคนเราจะไปดูกันว่าเราจะเล่นอะไรกันบ้างนะคะ
วันนี้จะเจออะไรสนุกสนุกบ้าง
แล้วครับตอนนี้เราต้องไปดรีมเวิลด์กันแล้วครับโอเคขอกล้องหน่อย
ส่งมาเลยนะ
โอเค นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปดรีมเวิลด์กันแล้วนะครับตอนนี้เขาเรียกให้ขึ้นบัสกันแล้วนะครับนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันที่ดรีมเวิลด์เลยนะครับตอนนี้ก็เราก็ต้องแยกย้ายกันขึ้นบัสกันแล้วนะครับผมโอเคเจอกันที่นั่นนะ